มันเบา พ่อพ่อซัดเลย ซัดให้ใหม่เออ เบรกกันล็อกไว้เปล่า
<laughs> ล็อกเบรกไว้ฮะ
เอ๊ะอัดเลย พ่อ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  ถอยยาวถอยยาว ไปอีกพี่
เล้งเอานี้ให้พ่อ เอานี้ให้พ่อ
พ่อถอยใหม่ ถอยอีก
ซ้ายขุด ซ้ายมันขุด
ถอยอีกถอยอีก พ่อพ่อ ถอยยาวเลย ถอยยาวไปอีกนิดนึงพ่อพ่อ โอเค เดี๋ยวสองทีเดียวเลยพี่ฟ้า ถอยเลย พ่อพ่อ ถอยลงมา พ่อพ่อรับฝั่งนี้ทำงาน พ่อถอยมาหน่อยถอยเทคหน่อย อีก พ่อพ่อพ่อ เอา จะเซิร์ชแล้วอ่ะ ถอยลงมาอีก อีกอีกอีก พอพอพอเดี๋ยว พ่อระวังด้วย โอเคพี่ฟ้าเอาเลย ไปเดินไปเดินเรื่อยๆครับเดินได้อยู่แล้ว เดินไป เดินไปสวย พอพอถอยเทคใหม่ พอพอถอยอีกถอยอีกถอยอีกพอพอ เทคใหม่
พ่อพ่อ ไฟใหญ่ห้อย เอาไปพ่อพ่อพ่อถอยใหม่ พ่อพ่อพ่อ ที่สองเลย พ่อเอาใหม่
มันเด้ามันเด้า
มันเด้ามันเด้ามันเด้า เอาใหม่ฟ้าเอาใหม่เอาใหม่
ข้างหลังกระโดดเป็นกบเลย บอกแล้ว โอเค ไปไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอามาหาผมหน่อย
ข้ามปีครับ อ้าวแม่งแบตหมดอีก <laughs> จบ
เปิดลายใหม่ครับ นี่เปิดลายใหม่เป็นไงล่ะ เปิดลายใหม่ครับ เปิดลายใหม่นี่ขึ้นไปแล้วครับ เปิดลายใหม่ครับ ไหวไหม เปิดลายใหม่ครับนี่เป็นไงเปิดลายใหม่เออ เออเปิดลายใหม่เออ แจ๋วครับแจ๋วเปิดลายใหม่ยังไงล่ะ
ปั่นรอบมา สวยปั่นรอบมาเลยปั่นรอบมา ปั่นรอบมาปั่นรอบมาปั่นรอบมา พอพ่อใจเย็น หินก้อนใหญ่ ไปไปขวามาหาผม โอเคมาเบาๆ มาเดินมาเรื่อยเบาๆโอเคให้ให้เต้นหลังทำงานพอ ถอยไปอีกล้อตรงอ่าโอเค ถอยไปอีก โอเค ล้อมาหาผมนิดเดียว โอเคพอเดินมาเรื่อย เดินมาเรื่อย ถอยเลี้ยวไปทางโน้นอ่านั่นแหละโอเคเอาใหม่เทคเลยงั้นน่ะ ไปตรงโอเค เทเราไปขวานะ เอา เอาปันรอบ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  ปันรอบ โอ้โห เฮ้ย เป็นไงอ่ะ หลักไม่มีเป็นไง โอ้โห บรรลัยออฟโรดครับ โอ้โห พ่อเบียร์แตกหมดแล้วมั้ง โอ้โห ผมบอกแล้วทีมบรรลัยออฟโรด นี่ครับบรรลัยออฟโรดครับ เยือนครับเยือนกกจงอางครับผม เรื่องบรรลัยไว้ใจผม เอ๊ เฮ้ยขอรอบตัดหน่อย
ได้ยินวอไหม
อะไรนะพ่อ
เอาเลยเอาเลยได้ยินวอไหม
ได้ยินครับ
โอเคเทคมาเลย
ทราบครับผม
ตรงมาอย่างเดียวนะตรงมาก่อนแล้วค่อยเลี้ยว ให้มันล้อหน้าขึ้นให้ไม่ได้ก่อน
มารอบมา ปันรอบมา ไว้ปันรอบมาเลย ปันรอบมา
โอเคตรงมา
ปันรอบมาปันรอบมา
เอาละเอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ปันรอบมา
เอาเลยพอพอ ไปตรง
หินก้อนใหญ่
หินก้อนใหญ่ไปไอไปไปขวา
ไปขวามาหาผม
เออถอยไปพอ
โอเคมาเบาๆ
ไปเออไปขวาเดินเบาๆ
มา เดินมาเรื่อยเบาๆโอเค
เอาละโอเคเลย
ทำงาน
พอพอพอถอยถอยแล้ว
ถอยไปอีก
ถอยแล้วเออถอยแล้วไปขวานะเทคไปเลย
ล้อตรง อ่าโอเค ถอยไปอีก โอเค ล้อมาหาผมนิดเดียวเอาละครับ โบคู่เฉิดฉาย อ๋อ เออตัดเลยเอาเลย เออ เฮ้ เผาไม่ขาดกูไม่กลับบ้าน เฮ้ยเก็บไว้ก่อนนะมอไซค์อ่ะ